มีขนมแจกฟรีนะคะ กินฟรีค่ะ มีลูกชิ้นมีขนมปังนะคะ มีฮอทดอกค่ะ มีน้ำดื่มค่ะ ร้านเฮียแมวโชห่วยมาแจกฟรีนะคะ
แม็กอะแม็กนี่แจกขนมพี่คนอื่นนะป่ะ
ขนมแจกฟรีนะคะ กินฟรีค่ะ หยิบได้เลยนะคะ หยิบได้เลยนะ
ในถุงก็ได้จ้ะ
หยิบฟรีนะคะ กินฟรีค่ะ มีน้ำดื่มด้วยนะคะ ชอบแบบไหนหยิบได้เลยนะคะ แจกฟรีค่ะ น้ำจิ้มมีนะคะ ลูกชิ้นน้ำจิ้มมีนะ ใครหิวหยิบกินฟรีได้เลยนะคะ
ไหนอีก
ค่ะขนมฟรีนะคะ หยิบได้เลยค่ะ มีอีกเยอะนะคะ หยิบได้ค่ะ อยากกินอะไรหยิบได้เลยนะคะ ฟรีค่ะ ฟรีค่ะ
นี่ทางนี้นี่อันนี้แจก
<laughs>
ทางนี้ก็ได้นี่ลูก ขนมครับโอเคแม็กขนม
ขนมนะคะ แจกฟรีค่ะ ร้านเฮียแมวโชห่วยมาแจกฟรีนะคะ ค่ะ
ลูกชิ้นกินได้ไหมครับ
กินได้ค่ะฟรีนะคะพี่ น้ำจิ้มมีนะ น้ำจิ้มใครยังไม่ได้ค่ะพี่ น้ำจิ้มค่ะ
ยังไม่ได้เลยครับ
ค่ะหยิบเลยนะ
โอ้ แต่ส่งให้ผมหน่อยครับแล้วผมหยิบมันจะเยอะนะครับ
เอาหยิบได้เลยค่ะ หิวหยิบได้เลยนะ
บอกกลับไปกับเพื่อนนะครับ
ไปแค่อิ่มนะคะ
ค่ะ ถุงไปไหนเอ่ยไม่ถุงไปไหนเอ่ย
พอแล้วค่ะ
เพื่อนผมชื่อหมึกไงหมึกก็บอกว่า
ค่ะหยิบได้เลยนะ
นี่น้ำจิ้มป่ะครับเนี่ย
น้ำจิ้มค่ะพี่หยิบได้เลยค่ะ หยิบได้เลยนะอยากกินอะไรหยิบได้เลยค่ะ เอาไว้ให้อาจารย์บ้างนะอาจารย์ยังไม่ได้กิน โอเคโอเคน้ำจิ้มมา เจ๊ ใส่ถุงใส่จาน ไม่มีกินนะ ไม่
ขอหน่อยนะ
ค่ะแจกฟรีนะคะ ขนมปังแจกฟรีนะคะน้องหยิบได้นะคะ
บ้านกลับบ้านเรา
กลับบ้านเรา
พี่เมย์หนูตามอย่างพี่เมย์อ่ะ ไอสิ่งที่ไม่ดีไม่ต้องตาม เรากลับบ้านเรา ลูกที่บ้านรออยู่
ค่ะ หยิบแบ่งกันได้เลยนะ
ไอ้แม็กออกมา อันนี้
เนี่ยผักเนี่ยไม่เอากันเลย
ไปแจกเอาไปแจก โน่นทางนู้นยังไม่ได้
ค่ะหยิบได้เลยนะมีเยอะค่ะ
เนี่ยแจกเนี่ยบอกขนมครับ